ที่นี่คือที่ไหน
สนามเด็กเล่นตามมาเลยนะคะ
สนามเด็กเล่นในโรงเรียนเหรอคะ
ไม่เลยนะคะ
ค่ะ สนามเด็กเล่นในโรงเรียนค่ะ โซนน้องอนุบาล วันนี้วันศุกร์หลังเลิกเรียนก็จะมาเล่นกันเลย แต่วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่ย่าไม่ได้เอาหมวกกับแว่นมา เลยต้องเอาเสื้อกันหนาวมาเป็นที่คลุมหัวแทนก่อนนะคะ อากาศมันร้อนมากแบบนี้เราจะเล่นนานมากไม่ได้นะคะเพื่อนๆ โอเคไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเป็นลมได้นะลูกนะ ให้เล่นแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็ แล้วเดี๋ยวก็กลับเลยนะลูกนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก สไลเดอร์เลย ร้อนตูดไหม อาจจะนิดหน่อยนะ อาจจะต้องรีบสไลด์ลงมาได้เลยล่ะ โอเค one two three วู้ไปกันเลย โอเคค่ะ โซนที่สองแล้วค่ะ โอเคค่ะลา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 ขึ้นบันไดกันดีกว่าทางไหนดีทางซ้ายหรือว่าทางขวา แคปซูลเหรอ มาเจอกันเลยดีกว่า วู้ฮู้โอเค อากาศร้อนแบบนี้อย่าเล่นนานนะคะเพื่อนๆ เล่นตากแดดนานๆอาจจะทำให้ไม่สบายได้นะคะ ปีนเชือกเหรอคะ ค่อยๆนะลูกนะ be careful ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เวลาปีนที่สูง ไหวไหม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 อ่ะ รีบก้าวขึ้นไป โอเค you good job จ้าเอโอเค peekaboo เออร้อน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 ไม่ใช้มือดีกว่าเดินเลยลูกเดินเลย ไม่ต้องปีนใช้ใช้ขาเดินข้ามไปเลย ใช้ขาเดินข้ามไปเลยลูกเร็ว เร็วเดี๋ยวป่วยแล้ว one two three go หนึ่งสองสามตึ๊ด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 ไม่กลัวไม่กลัวคนเก่ง กล้าหาญเข้มแข็งอดทน เดินมาเลย ไม่ต้องจับก็ได้จะได้ไม่ต้องร้อนมือนะระวังชนน้องนะลูก อ่า ระวังชนน้องเราหลบทางซ้ายอ่า very good เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินเดินมาเลยลูกเดินมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินมาอันนั้นแหละเก่งมากกล้าหาญมากอ่ะไปเลยทางนู้นดีกว่าร่มดีทางนี้มันร้อนอ่ะลงมาเลยจ้าค่อยๆปีนนะจ๊ะค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะ มีสตินะ ใช่ระวังตกนะคะ เพื่อนๆ ค่อยๆไต่นะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ปีนบันไดกันเลยค่ะ สไลเดอร์ไหมล่ะ Show my friend เลย One two three go Woohoo ทางนู้นก็มีนะคะ ทางนู้นแดดไม่ร้อนด้วยเอย่าค่ะ ระวังลูก Be careful be careful เอย่า สะดุด <laughs> ระวังสะดุดล้มนะคะ ค่อยๆเดินนะลูก ค่อยๆนะคะ ไม่แกว่งไม่แกว่งเดี๋ยวล้ม อ่ะยูค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไป ใช่ นั่นแหละ Good job เลย ถ้าแกว่งอาจจะพลาดล้มได้นะ อาจจะเจ็บขาได้นะ มาเลย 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 มาเร็ว คนเก่งเร็ว สไลเดอร์ไหม สไลเดอร์ลงมาไหมล่ะ อ่ะเร็วเข้า เร็วเข้า มาเร็ว คนเก่งแล้ว หนึ่ง สอง ฮึบ วู้ ไปทางนู้นไหม เอย่าขวามือไหมลูก ตรงนู้นไม่ร้อน อ่ะ number เหรอ โอเค ไหนไหนไหนขอ number อีกครั้งหนึ่งเอย่าคะ ขอ number ให้ my friend ดูอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆดู number นะคะ อ่ะ one อ่ะ start one two and three four five and six seven nine eight nine ten <laughs> ไปเลย กระโดดเร็วจัดนับไม่ทันเลยเนี่ย เอ้ย เล่นพิสดารแล้วเขาให้ปีนแล้วเปล่า <laughs> เขาอุ้ย ไม่เป็นไร เก่งนะ เก่งนะ เอาไปเลย ค่อยๆนะ ค่อยๆ ก้มหัวลูก ก้มหัว ระวัง ระวัง งำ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 ระวังตกด้วยนะ ค่อยๆปีนาไหวไหม ไม่ไหวใช่ไหม ไม่ไหว มีอันเล็กนะ มีอันเล็กนะ ลองดูสิ ลองไหม มาลองอันเล็กก่อนมา ลองไหม ลองดูไหม ลองดู ทดสอบดู ร้อนใช่ไหม ไม่เอาดีกว่า อ่ะไป ไปเอาอันใหม่ดีกว่า ทางนู้นไหมล่ะ กินอมยิ้มเหรอ อย่าไปขวางทางน้องนะลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวชนน้อง เดี๋ยวน้องเจ็บ พอแล้วไม่กินจริงนะ dirty เอ้ยา กินปลอมนะลูก กินจริงไม่ได้นะมันเลอะ ไปกันเลย มาจ้าเอ๋ฉันตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มากันเลยจ้ะ เย้ <laughs>